สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะนะคะ หรือท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ก็ขอให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาค่ะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ พลังงานจะไล่เรียงกันแบบนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไร ขอให้ไพ่นะคะ เปิดพลังงานของคุณได้อย่างถูกต้อง ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กันนะคะ ก็กด Subscribe กัน เพื่อที่จะได้จูนพลังงานให้ตรงกันในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนกันมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดฟังกันทุกเดือนก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจาก <coughs> ใน YouTube แล้วอาจารย์แพทก็ยังมีลิงก์ของแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ให้เข้าไปติดตามนะคะ ผลงานอื่นๆของอาจารย์แพทด้วย ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description เช่นกัน อย่าลืมเข้าไปติดตามกันในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Two of Swords <coughs> ตามด้วย Seven of Wands King of Wands The Fool Devil ค่ะ พลังงานของคนที่มีคู่ คุณอยู่ในสภาวะแห่งความรู้สึกที่มันสับสนกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบกรับเอาปัญหา แบกรับเอาภาระต่างๆ ทั้งเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวคุณนะคะ เรื่องราวของการทำงาน รวมไปถึงเรื่องราวของครอบครัวด้วย ที่คุณมีความรู้สึกเหมือนหนักอกหนักใจนะคะ คุณอยากที่จะหาทางเลือกหรือ ช้อยส์ เลือกอะไรบางอย่างที่จะให้เป็นทางที่ดีกับครอบครัว อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้น อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนเข้ามา มันทำให้คุณมีความรู้สึกกังวล กังวลว่าไอ้สิ่งที่คุณเลือกหรือทางที่มันเข้ามาสองทางเนี่ย มันจะเป็นทางที่ดีสำหรับคุณหรือไม่นะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่มันบ่งชี้ถึงในเรื่องของ อ่า <coughs> ความกังวลในแง่ของการลงทุน หรือการงานอะไรต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าพลังงานของคนรักของชาวราศีพฤษภเป็นเช่นไร King of Cups ค่ะ <coughs> Ace of Wands Three of Pentacles Knight of Wands และ Four of Wands นะคะ ถ้ามองจากพลังงานหน้าไพ่เขา ตัวเขายังมีความรู้สึกชิลๆนะ ทำอะไรตามสิ่งที่เขาต้องการอยากที่จะทำ เขามีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ นอกเหนือจากงานใหม่ที่เขาจะต้องริเริ่มหรือเขาจะต้องทำแล้ว มันยังมีงานพิเศษที่เป็นจ็อบระยะสั้นเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรู้สึกของคนรักของคุณน่าจะโฟกัสไปที่การงานเป็นหลัก แต่ในเรื่องราวของครอบครัวก็ถือว่ายังมีความอบอุ่น ยังมีความปลองดองนะคะ ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเพียงความรู้สึกของชาวราศีพฤษภที่อาจจะกังวลกับบางเรื่องบางราวที่ยังมาไม่ถึง อย่างเช่นกังวลเรื่องงาน กังวลเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ การเลือกทางไหนที่จะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ คือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักซิว่าจะเป็นเช่นไร Knave of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า <coughs> King of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles Ace of Chalices และ Nine of Chalices นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ มันบ่งชี้ในแง่ของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงิน <coughs> นะคะ ถ้าคุณมีปัญหากัน คอนฟลิกต์กันก็เฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองแหละนะคะ คนรักอาจจะมีแนวโน้มที่อยากจะทำอะไรที่มันจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก็เป็นได้นะคะ แล้วบางทีมันก็อาจจะมาเบียดเบียนส่วนของครอบครัวที่จะต้องเตรียมหรือเก็บเอาไว้สำรองทุนสำรองอะไรประมาณนั้น มันก็จะเกิดปัญหาเกิดความรู้สึกที่ ขัดแย้งกัน ได้นะคะ แต่มันก็จะคลี่คลายไปได้ในที่สุดหลังจากครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะเป็นช่วงที่คุณคุณชาวราศีพฤษภน่าจะมีความกังวลสูงว่าเออสิ่งที่คิดอยากจะลงมือทำแล้วมันจะต้องดึงเงินต่างๆที่คุณกำหนดไว้หรือว่าสำรองไว้เนี่ยเอามาใช้จ่ายเนี่ยมันอาจจะเป็นด้วยคนรักคู่ครองเป็นคนผลักดันหรือเป็นคน ดึงดันที่อยากจะทำก็เป็นได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณคุณชาวราศีพฤษภเกิดความรู้สึก กังวลใจค่อนข้างมาก แต่ว่าหลังจากครึ่งเดือนหลังไปแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ ก็ความสุขก็จะกลับคืนมา ความรู้สึกที่ดี หรือการทำอะไรเพื่อคนรักก็จะกลับคืนมา เพราะฉะนั้นเรื่องราวปัญหานี้มันอาจจะเกิดขึ้นแค่ช่วงกลางเดือนเท่านั้นเองที่คุณเกิดความรู้สึกหวั่นไหวไม่แน่ใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลงมือทำไปแล้วนะคะ คนรักของคุณจะเร่งสปีดทำมันให้ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มีผลประโยชน์หรือมีต่อเอ่ออะไรที่ดีตอบแทนกลับมาในช่วงประมาณท้ายๆของ ของเดือนนั่นเอง มาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ <coughs> ความขัดแย้งค่ะ การหันหลังให้กัน การถูกมัดติดตรึงไว้โดยผู้มีอำนาจหรือโดยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้ การลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่าง และการทำร้ายหัวใจให้รู้สึกเจ็บปวด อย่างรุนแรง และความรู้สึกที่ครึ่งๆกลางๆระหว่างคุณกับคนรัก ไพ่บ่งชี้ออกมาว่าในสถานการณ์หรือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย บางที มันจะทำให้คุณสองคนมีคอนฟลิกต์กัน อาจจะด้วย คำแนะนำหรือคำบงการของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ที่ส่งผลทำให้ใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยลุ่มหลงไปกับสิ่งนั้น แล้วก็มองว่ามันจะดี ซึ่งมันอาจจะทำอะไรที่มันทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง มันทำให้เกิดความรู้สึกที่มันสับสน ทุกอย่างยังคงขัดแย้งกันอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่มันไม่ได้บ่งชี้ว่า <coughs> มันจะจบและลงเอยกันยังไงนะ มันยังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันขัดแย้ง ความรู้สึกที่มันยังไม่ลงรอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ อาจารย์แพทย์อยากจะให้ประวิงเวลาไว้ก่อน เพื่อดูสถานการณ์ ดูความเป็นไปได้นะคะ ของทิศทางรอบข้าง เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสี่ยง ถ้าเราลงทุนอะไรไปเยอะๆแล้ว ความเสี่ยงมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณ คาดเดาอะไรไม่ได้เลยในอนาคต เพราะฉะนั้นไพ่มันบ่งชี้ว่าอย่าเพิ่งรีบใจร้อนในการที่จะเร่งทำอะไรในเดือนกรกฎาคม เพราะว่ามันจะมีความสับสน มันมีความรู้สึกอึดอัด และมีความรู้สึกกังวลใจ นะคะ อย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณชาวราศีพฤษภเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะน่าจะกังวลใจสูง ถ้าเกิดคนรักคู่ครองดึงดันที่อยากจะทำนะคะ ก็ลองให้เขาฟังคลิปนี้ดูก็ได้ว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดคอนฟ lict เกิดความขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นให้ประวิงเวลาไว้ก่อน ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ลงทุน ไม่ได้บอกไม่ให้ทำ แต่อยากจะให้รอเวลาให้มันดีกว่านี้หน่อย ในช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะในการที่จะลงทุนหรือการทำอะไรในระยะยาว เพราะว่ามันไพ่ไม่ได้ตอบโจทย์หรือไม่ได้เห็นผลที่มันจะชัดเจนอย่างเด่นชัดนั่นเอง ให้รอเวลาไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ โอเคจบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพฤษภกันแล้ว มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ King of Wands ค่ะ Nine of Swords Four of Wands Six of Wands และ Five of Cups ค่ะ <coughs> พลังงานมันบ่งชี้ว่าคุณมีความรู้สึกอึดอัดหรือมีความรู้สึก ที่มันยังติดขัดอะไรบางอย่างอยู่ในใจกับความสัมพันธ์นี้ ดูเหมือนสถานการณ์มันจะดูดีนะ เขาก็ดูเหมือนแบบ ใส่ใจคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ เวลาพูดคุยกันนะคะ แต่พอเวลาห่างหายจากกันไปแล้วบางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้รับการพัฒนา มันยังไม่ได้รับการเติมเต็มหรือชัดเจนเสียทีอะไรประมาณนี้ มันก็ยังคงถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่คุณจะรู้สึกลึกๆแหละว่า มันยังมีอะไรที่ยังไม่เต็มที่ ยังไม่พร้อมนะคะ ยังเป็นความรักที่เหมือนกับว่า เหมือนเข้าใจความรู้สึกไหม เหมือนกับว่า เหมือนมีกระจกกั้นน่ะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้แนบสนิท มันไม่ได้แบบชิดเสียทีเดียว เหมือนกับ ระหว่างคุณกับเขามันมีช่องว่างอะไรบางอย่างที่คุณเอื้อมเข้าไปไม่ถึงเขาอะคุณรู้สึกแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าแสดงออกดีนะ แต่ว่าภายในใจอะมันยังมีความรู้สึกที่เติมไม่เต็มอยู่เลยอะ คุณยังรู้สึก คุณยังรู้สึกเหมือนกับว่ายิ่งมีคนมีเขาอยู่ใกล้ๆ แต่ยังรู้สึกเหงาอยู่อะ มันเป็นแบบเนี้ย นะ พลังงานมันโชว์มาเป็นลักษณะแบบนี้ คุณก็เลยใส่ใจกับเรื่องงานอย่างเต็มที่นะคะ ใส่ใจกับเรื่องงาน ใส่ใจกับเรื่องราวของครอบครัวนะคะ แต่ไอ้ปมต่างๆภายในใจของคุณเนี่ย มันยังไม่ได้รับการเติมเต็มหรือยังไม่ได้รับการแก้ไขอ่ะ มันคุณก็เลยยังรู้สึกลักษณะแบบนี้อยู่ เหมือน เหมือนมีคนรักแต่ยังรู้สึกเหงาอยู่อย่างดีอย่างเดิมอะอะไรประมาณเนี้ย <coughs> อ่ะ มาดูซิว่าตัวเขาเป็นเช่นไรนะคะ Knight of Chalices Queen of Wands ค่ะ Two of Pentacles Hermit และ Queen of Swords รู้สึกว่าตัวเขาเองน่าจะวุ่นวายกับ กับคนภายนอกค่อนข้างเยอะ พลังงานมันเหมือนกับว่าเขาใส่ใจกับเรื่องราวคนนอกมากกว่าคนที่เขาคบคนที่เขาคุยอยู่ด้วยนะคะ บางทีเหมือนบางครั้งก็นิ่งเฉยกับคุณเพิกเฉยไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยดูแล แต่พอเวลาคุณถามไถ่ปุ๊บก็อ่ะมีการโต้ตอบกลับมาบ้างนะคะ แต่บางทีเขาจะเอาเรื่องของคนอื่นมาคุยให้คุณฟัง เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไม่ได้มีแค่คุณกับเขาแค่สองคน มันน่าจะมีคนหลายๆคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะดูเหมือนสมาธิของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยเอาไปอยู่กับคนอื่นแทนที่จะเอาสมาธิมาอยู่ใกล้คุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหงา <coughs> รู้สึกโดดเดี่ยวนั่นเองนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกรกฎาคม สามไม้เท้า The Emperor ค่ะ Knight of Pentacles Ten of Chalices และ Strength เขาจะ เขาจะห่วงความรู้สึกของคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกดีได้ ก็เข้าไปช่วงปลายเดือนนั่นแหละ กว่าที่เขาจะเข้าใจความรู้สึกของคุณ กว่าที่เขาจะตอบโจทย์หรือให้ข้อ แนะนำหรืออะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้บางทีเวลาที่เขาคุยเรื่องของคนอื่นให้คุณฟังมากเกินไป คุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ ระหว่างเราควรจะคุยแต่เรื่องของเราไม่ควรเอาใครเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยอะไรประมาณนั้น ตัวเขาเองมักจะทำอะไรค่อนข้างที่จะคำนึงถึงความรู้สึกตัวเองเป็นหลักมากกว่าที่จะคำนึงความรู้สึกของคุณนะ ทีนี้เรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะ <coughs> ลงท้ายด้วยการหยุดนิ่งไม่พูดถึงเรื่องราวที่มันอยู่ภายในใจนะคะ แต่เขาจะกลับมาทำตัวน่ารัก ทำตัวเชื่อฟังคุณ หรือทำตัวที่ทำให้คุณรู้สึกดีได้ก็ช่วงไปปลายเดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นอดทนรอต่อไปสำหรับชาวราศีพฤษภในสถานะนี้นะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle จะตอบอะไรเพิ่มเติมอีกโอ้ ไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่หมายเลขแปดสิบหกหมายเลขยี่สิบแปดหมายเลขแปดสิบหก โอ้ <laughs> หมายเลขหกสิบสองค่ะ อืม ไม่ใครก็ใครในความสัมพันธ์นี้น่าจะเคยเจอกับพลังงานที่เขาเรียกว่าถูกหักหลังจากคนใกล้ชิดมาก่อน ก็เลยมีความระแวง มีความเจ็บปวดที่ฝังใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ แม้ว่าพลังงานของความรักมันจะดูดีนะ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องราวเก่าๆ มันยังคงไม่ไปไหน มันยังคงหลอกหลอนคุณอยู่ มันก็เลยทำให้คุณเอากลับมาเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณปัจจุบันซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่ เพียงแค่บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจคุณ หรือแบบจับจุดอะไรได้ไม่ตรงจุดว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอมทุกข์อมเศร้า เพราะฉะนั้น ปัญหาในช่วงพีเรียดนี้นะ ถ้าคุณคุณชาวราศีพฤษภได้พูดคุยเปิดอกกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย แล้วคุณ พูดในสิ่งที่คุณไม่ชอบให้เขาทำนะคะ ถ้าเขาเข้าใจทุกอย่างมันก็จะคลี่คลาย แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะมองว่าคุณงี่เง่าอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยเรื่องราวเก่าๆที่มันฝังใจอยู่บางทีคุณก็อาจจะต้องลืมลืมมันไป แล้วอย่าพยายามขุดเรื่องเก่าออกมาแล้วมาเปรียบเทียบกับคนใหม่เรื่องใหม่ ไม่งั้นนะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกระแวง มีความรู้สึกไม่มั่นใจกับความรักและความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อยู่วันยังค่ำนะคะ จริงๆก็คือมีอะไรให้คุยกันอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ความสุขความสำเร็จมันจะกลับคืนมา ให้ทิ้งปมปัญหาภายในใจออกไปให้หมดนะคะ แล้วการคบกันการคุยกันของคุณมันจะมีความมั่นคงและชัดเจนเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดนั่นเองค่ะนะคะ โอเคจบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว ชาวราศีพฤษภมาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ เก้าดาบ สี่ถ้วย แปดเหรียญ ไพ่ชุดนี้ออกจะอีโรติกนิดๆ <laughs> แล้วก็สามเหรียญค่ะ อืม ดูเหมือนว่าเป็นพลังงานที่คุณยังไม่ได้อินกับเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ บางครั้งก็อาจจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า กลัว กลัวความเจ็บปวดนะคะ กลัวว่าความรักไม่เป็นไปดังหวัง ไม่เป็นไปดังใจ คุณยังคงยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ หรือความเจ็บปวดเดิมๆ ที่คุณเคยเจอในอดีตนะคะ <coughs> ถ้าถามว่าใน period นี้คุณมีความรู้สึกอินในเรื่องของความรักไหม พลังงานของคุณไม่ได้โชว์ค่ะ พลังงานคุณโชว์มาที่ความรู้สึกอึดอัดอะไรบางอย่างนะคะ อึดอัดเกี่ยวกับสัมพันธภาพนะคะ เกี่ยวกับ relationship กับการคบหากับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆนานาที่อยู่รอบข้างคุณอะไรประมาณนั้น สิ่งที่คุณโฟกัสก็คือในเรื่องของการเงินและความสำเร็จ คุณอยากจะให้ มีการเงินที่เติบโตขึ้น อยากจะทำมีไอเดียที่อยากจะทำอะไรที่มันเป็น passive income ที่จะมีรายได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพลังงานของคนโสดก็โชว์ไปในเรื่องของการที่อยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่าด้วยความรู้และความสามารถของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเป็นงานระยะสั้นที่เข้ามา พลังงานของคุณไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องราวของความรักเท่าไหร่เลย มาดูซิว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ The Sun ค่ะ Three of Chalices Nine of Chalices Seven of Chalices และ Ace of Pentacles มีนะ มีคนเข้ามาให้ความสนอกสนใจคุณ โดยมากน่าจะเป็นเพื่อนในสังคมเดียวกันนะคะ เป็นเพื่อนที่อยู่ในแวดล้อมเดียวกัน น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนที่คุณแบบอยู่ในกลุ่มในก๊วนเดียวกัน หรืออะไรต่างๆนานานะคะ ซึ่งคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ น่าจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเพื่อน หรือการแสดงออกมันเป็นแสดงออกที่เขาเรียกว่าเหมือนเฮไหนเฮนั่น ลุยไหนลุยนั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเพื่อนแล้วอาจจะรู้สึกพิเศษกับคุณมากกว่าเพื่อนนิดนึง แต่คุณคุณชาวราศีพฤษภอาจจะไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้มองถึง คือด้วยความที่เหมือนเป็นเพื่อนกันก็เลยไม่ได้อยากที่จะอินในเรื่องราวของความรัก แต่กับคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณคุณชาวราศีพฤษภไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ก็เป็นลักษณะของความเป็นเพื่อนที่เข้ามาค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นการแสดงออกอะไรที่มันจะเกี่ยวพันทำให้เขาคุณรู้สึกโรแมนติก เอ่อ ให้ให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกโรแมนติกได้เนี่ย มันค่อนข้างน้อย เพราะว่าด้วยความที่สนิทใกล้ชิดกันเหมือนก็จะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเป็นก๊วนเดียวกันมากกว่า มันก็เลยทำให้การแสดงออกมันเป็นเชิงลักษณะที่เขาเรียกว่าเพื่อนแบบพิเศษพิเศษนั่นเองอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นี้ใช้ระยะเวลาในการสะสมและเพาะบ่มนะคะ ความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ดูซิว่าแนวโน้มจะเป็นเช่นไร Two of Pentacles Ace of Cups Chain Hangman The Fool ค่ะ นะคะ มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์แบบหมาหยอกไก่คุยเล่นกันมีความสุขสนุกสนาน แต่ว่าคุณคุณชาวราศีพฤษภจะไม่ให้เขาก้าวล้ำข้ามเส้นแห่งความเป็นเพื่อนมาเป็นแฟน เพราะดูแล้วแนวโน้ม มันอาจจะมีปัญหากันเมื่อเป็นแฟน แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันไม่มีปัญหา เป็นเพื่อนกันก็คุยกันได้ เปิดใจกันได้ จะไม่รู้สึกโกรธกัน ไม่รู้สึกหึงกัน ไม่รู้สึกงอนกัน แต่ถ้าเป็นแฟนเมื่อไหร่อารมณ์ต่างๆเหล่านี้มันจะประเดประดังเข้ามาหมดเลย แล้วสุดท้ายมันก็จะมีการให้อิสระซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้เติบโตนะคะ อาจจะเป็นแค่เพื่อนแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกดีให้แก่กันและกันนะคะ บางทีมันก็ไม่ได้พัฒนา เพราะชาวราศีพฤษภเองอาจจะไม่อยากที่จะพัฒนาโดยการเอาเพื่อนมาเป็นแฟนอะไรประมาณนี้นะ ดูซิพลังงานต่อมาเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ไพ่หมายเลขยี่สิบเอ็ด ไพ่หมายเลขสิบหกค่ะ ไพ่หมายเลขสามสิบห้า และไพ่หมายเลขหกสิบสาม คุณน่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟังคำคนรอบข้างมากกว่าที่จะฟังเรื่องราวของหัวใจคุณกับคนคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเห็นกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ความรู้สึกมันก็เลยไม่ ไม่พัฒนา มันเป็นความรู้สึกถึงการที่เขาเรียกว่า เอ่อ เจออะไรมาพร้อมๆกัน ประสบความสำเร็จมาพร้อมกันนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เออ จะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกันนะ เออ ไม่ได้หมายความว่าทำแล้วจะต้องเพื่อเธอคนเดียว เพื่อฉันคนเดียวอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณกับเขามันคบกันเป็นฟีลเพื่อนนะคะ แต่อีกคนนึงกลับแอบดูคุณเวลาที่คุณไปไหนกับใครหรือไปเดทกับใครอะไรเงี้ย แอบจับจ้องแอบมองแอบอยู่เป็นคนเบื้องหลังอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แล้วชาวราศีพฤษภก็อาจจะฟัง ฟังเสียงรอบข้างมากกว่าที่จะฟังหัวใจตัวเองนะคะ ก็บางทีก็อาจจะไม่ได้พัฒนากับความสัมพันธ์นี้ให้มันต่อเนื่องยาวนาน ก็จะจบกันที่ ขีดเส้นสุดท้ายของความเป็นเพื่อนนั่นแหละนะคะ ไม่อาจจะทะลุก้าวข้ามมาเป็นก้าวข้ามมาเป็นคนรู้ใจกันได้กันได้นั่นเองสำหรับคนโสด เพราะฉะนั้นคนโสดในพีเรียดนี้คนนอกไม่มีมีแต่เพื่อนที่อยากจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟนนะคะ แต่บางทีอาจจะถูกบล็อกไว้ก่อนจากชาวราศีพฤษภก็เป็นได้นะนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วค่ะนะคะ หากชอบการอ่านไพ่ของจันแพทฝากกด subscribe นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำในทุกๆวันนะคะ และอย่าลืมติดตามคลิป เอ่อ shorts นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่จะมี pick a card random หรือมีอะไรอีกหลายๆคลิปเข้ามานะคะ มีหลายหัวข้อทีเดียวนะคะ ลองเข้าไปเล่นดูเผื่อบางทีจะตรงใจคุณบ้างนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย